สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ กล้องส่องพระสยามกับอาจารย์สุทัศน์กัน ต่อนะครับ เราก็มีพระหลากหลายที่เอามาให้ ผู้ที่ชื่นชอบพระอนุรักษ์พระแล้วก็ นักสะสมพระนะครับผมก็ได้ สะสมไว้ หลายกุหลายจังหวัด นะครับก็มีทุกภาค นะครับมีทั้ง พระเกจิมีทั้งพระกรุนะครับแล้วก็ เนื้อชินนะครับ เนื้อดินแล้วก็ เป็น นวโลหะ อะไรพวกนี้นะฮะ เดี๋ยวค่อยๆชมไปดูทีละคลิปทีละคลิปนะครับเดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้ จะได้นำเสนอพระอะไรให้ท่านชมครับรับชมกันเลยนะ คลิปนี้ก็จะให้ดูพระสุโขทัยนะครับเนื้อดิน อันนี้เรียกว่าฝักดาบหรือกล้วยตากนะครับก็ เรียกได้ทั้งสองอย่างนะครับจะเรียกฝักดาบก็ได้กล้วยตากก็ได้ นะครับก็มีหลายแบบหลายพิมพ์แล้วก็หล่อไม่เหมือนกันนะครับแต่เป็นลักษณะเดียวกัน รูปร่างของพระจะเหมือนกันแต่ ทรงนะครับทรงของรูป พระ จะไม่เหมือนกันเดี๋ยวจะให้ดูทีละองค์นะครับ องค์นี้ก่อน นะฮะ เนื้อเนี่ยที่ผมบอก นะครับ ไอ้ ไข่ขาวเนี่ยเขาจะอยู่ด้านในจะเป็นพระกุแท้เนี่ยแล้ว พอ เขาผุดขึ้นมานะครับ ก็จะทำให้ดิน แตก ระเบิดออกมานะครับเนี่ยเป็นไข่ขาวนะ ครับเนี่ย และดูเนื้อหาสาระของพระ นะครับแล้วก็นิ้วจะชัดเจนนะครับพระเนี่ย แล้วก็เนื้อแกร่งมาก ดูนะครับ นี่ด้านหลัง <coughs> ดู เนี่ยเห็นไหม ไม่เหมือนกัน ครับดูองค์นี้ อันนี้จะหนานะครับอวบ นะครับ นี่ก็เป็นอีกแบบหนึ่งพิมพ์หนึ่ง ครับ นะ พระองค์นี้ใช้แล้ว ถึงสึกกร่อนนะครับ <coughs> ขออภัย <coughs> ก็ เป็นหวัดนะครับ นี่ครับดูนะฮะ เหมือนพิมพ์เมื่อกี้ องค์เมื่อกี้นะครับ นะฮะ เห็นนิ้วไหม เนี่ยเห็นไหมเป็นเส้นเลยนะ อันนี้เส้นคอยังมีอยู่แต่ก็สึกไปเยอะเหมือนกัน นะครับ นี่ครับ ขุยขาว เนื้อดินเก่า นี่อีกองค์หนึ่ง ครับ เนี่ยครับพระเก่าจะเป็นอย่างนี้ นะฮะพระถึงยุค ดูเนื้อนะครับ ตอนนี้ผมตัดมาแล้วนะครับถึงดูเอียง นี่ก็เหมือนกัน นะครับ พระฝักดาบ พระสุโขทัยเห็นไหมเม็ดพระศก เขาจะชัดเจนเลยนะครับเนี่ยเป็นนิ้ว เขาจะชัดนะครับ ดูอันนี้ เขาจะติดมาจากในกรุ นะครับ อันนี้จะเป็นคล้ายๆแบบเป็นแร่เหล็กนะครับ ดูนี่องค์หนึ่งนะ ถ้าไม่ใช่พระกุตัวนี้จะไม่ขึ้นตัวนี้ คล้ายๆแบบเป็น ไอ้น้ำยาเคลือบสังชามสังคโลกเขาจะเกิดเองตั้งแต่อยู่ในกรุนะครับนะ นี่อันนี้จะเป็น คล้ายๆเป็นอะไรเป็นแร่เหล็กนะครับ นะครับอันนี้ไข เห็นไหมพอไขเขาจะผุดขึ้นมาเนี่ยทำให้เนื้อแตกอันนี้เป็นพระกรุแท้เขาจะมีร่องรอย ให้เห็นชัดอันนี้คาบ ครับ คาบไข คาบขาว นี่ ดูเล็บนะครับเนี่ยเป็นริ้วพระศกชัดเจน นะครับเนี่ย อันนี้พระไม่ต่ำกว่า700 ปีนะครับ นะเนื้อนี้ระเบิด นะ เอามาเทียบกับ ที่บอก เนี่ย ฮะ เนื้อ ก็ไปในทางเดียวกัน แล้วก็นี่ครับ ที่ได้มา งบน้ำอ้อยอันนี้ของจังหวัดสุโขทัยดินของสุโขทัยจะเป็นอย่างเงี้ยนี่เห็นไหมคล้ายกันเลยไหม นะครับ นะครับ นี่ก็แตกมาจากในกลุ่ม <coughs> นะ เนี่ยครับ เนื้อ เขาจะไปทางเดียวกันหมดนะครับ ดูองค์นี้ ทีนี้จะให้มาเทียบกับพิมพ์นี้เห็นไหมคนละอย่างเลย นี่ตัดชิด รูปร่างคล้ายกัน นะครับ ตรงเส้นจีวรทางด้านล่างนี่ไม่เหมือนคล้ายกันนะ อันนี้คงดู นะครับ อันนี้มีสองเส้นคู่นี่มีเส้นเดียว นะครับ ก็มีหลายองค์ให้ดูเนี่ยจะบาง นะจะมีบางมีหนา อันนี้หนานะครับ นี่เป็นพระสุโขทัยครับฝักดาบหรือกล้วยตากนะครับ ก็ อยากเห็นของจริงอยากจะบูชาไปใช้ ก็เรียนเชิญนะครับเบอร์โทรศัพท์ก็จะอยู่ใต้คลิปวิดีโอโทรมาพูดมาคุยกันได้ครับ